สวัสดีครับ ช่างจอยบางปะอินนะครับ วันนี้ก็จะรีวิว Toyota Hilux Revo นะครับ Z-Edition สองพันยี่สิบสาม มาติดตั้ง กระจกมองข้างนะครับ เป็นเจ็ดสายพับไฟฟ้าพร้อมกล่องพับออโต้นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ล็อกนะครับ กดล็อกนะครับ นี่กางออกนะครับ ล็อกพับนะครับ ปลดล็อกกางออกนะครับ รถก็ล็อกนะครับ สังเกตง่ายๆครับ ถ้ารถล็อกสนิท กระจกจะพับนะครับ ถ้ากระจกไม่พับนะครับ แสดงว่ารถเรายังล็อกไม่สนิทนะครับ ครับ นี่ประตูปิดไม่สนิทนะครับ มันจะ กดล็อกไม่ได้นะครับ กระจกมันก็จะไม่พับนะครับ นี่ครับ ถ้าเราปิดประตูสนิท นี่เป็นจุดสังเกตเลยครับ กระจก จะพับอย่างนี้นะครับ ถ้าพับอย่างนี้แสดงว่าปลอดภัยนะครับ รถล็อกแล้วนะครับ คราวนี้เปลี่ยนสวิตช์ มีไฟนะครับ เปลี่ยนสวิตช์ นี่ครับ นี่ มีไฟทั้ง ทั้งหมดนะครับ ไฟสวยๆนะครับ นี่ครับผม เปลี่ยนกรอบสวิตช์ใหม่นะครับ ก็มาติดตั้ง cruise control แล้วก็วัด boost นะครับ cruise control วัด boost สวิตช์กรอบสวิตช์กระจก หลายรายการแล้วครับคันนี้จัดเต็มไปเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ช่างจอยบางปะอิน ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม หก เก้า ห้า สี่ เจ็ด นะครับผม ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ